สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News หญิงหน่อยแนะรัฐบาล เลิกเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ช่วยลดภาระประชาชน คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่า ราคาสินค้าแพงขึ้น ขณะที่รายได้ประชาชนหดหาย เป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไข โดยการยกเลิกเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ราคาน้ำมันของไทยแพงมาก เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน น้ำมันดีเซลไทยลิตรละ สามสิบ บาท ขณะที่มาเลเซียเพียงแค่ประมาณ สิบเก้า บาท ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาน้ำมันแพงก็คือ ภาษีสรรพสามิต ภาษีบำรุงท้องถิ่น กองทุนน้ำมัน และกองทุนอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งรวมกันแล้วประมาณลิตรละ เจ็ด บาท ที่แพงมากที่สุดคือภาษีสรรพสามิตที่จัดเก็บตกละลิตรเกือบ หก บาท หลักการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตคือ ภาษีที่จัดเก็บจากสินค้าและบริการบางประเภท ก่อให้เกิดการเสียสุขภาพและศีลธรรมอันดี สินค้าและบริการที่มีลักษณะฟุ่มเฟือย สินค้าที่ได้รับผลประโยชน์เป็นพิเศษจากรัฐ หรือเป็นสินค้าที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม เช่นรถยนต์ เบียร์ สุรา ยาสูบ ไพ่ น้ำหอม โทรคมนาคม ม้าแข่ง หรืออาบอบนวด เป็นต้น งบประมาณปี หกสาม รัฐบาลจัดเก็บภาษีสรรพสามิตได้มากกว่า ห้าแสนล้านบาท เป็นภาษีจากน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมัน ประมาณ สองแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งดิฉันเห็นว่า น้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของมนุษย์ รวมทั้งยังเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้าและบริการ และการขนส่ง โดยเฉพาะในไทยที่เป็นประเทศที่พึ่งการส่งออก Export Led Growth Economy น้ำมันจึงไม่ควรถูกจัดเก็บในภาษีสรรพสามิตในอัตราที่สูงมากเช่นที่รัฐบาลนี้กำลังทำอยู่ อีกทั้งการที่ราคาน้ำมันในประเทศแพง จะเป็นตัวฉุดรั้ง และทำลายขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย ทำให้ราคาสินค้าจากไทย แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน เช่นมาเลเซียเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ